สถานการณ์ตอนนี้เบิ่งที่เราครับคุณ โอ้ นี่เราคุณ สิบ่ได้เป็นผู้ประสบภัยอีกว่าเนาะ อ่ะจังไดเดี๋ยวผมเสร็จของแล้วไปลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้ว่าสิเป็นอย่างไรครับเสร็จของก่อนครับ เรียบร้อยครับเป็นผู้ประสบภัยครับ โอ้ครับ โอ้ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บของหนีฝนก่อนครับผม ฝนกำลังมาครับ ว่าได้ลงกันอยู่ เก็บของกันครับ ตอนนี้นะครับ เอ่อผมก็รอเจ้าของแพมาหาอยู่นะครับเพราะว่า เบิ่งส่งเลยครับน่าสิเบิดคืนครับมื้อนี้ก็เฮาบ่เสี่ยงดีกว่านะครับเนาะ เดี๋ยวเฮารอเจ้าของแพเพิ่นมาหับนะครับเนาะ ไม่เสี่ยงดีกว่าดูดิครับฝนยังมีอยู่เนาะครับผม ผมนี่แหละครับฟ้าเหลื่อมครับ พอเป็นหยังมื้อหน้าก็ค่อยมาตกใหม่ครับเดี๋ยวเฮารอเจ้าของแพมานะครับ เป็นผู้ประสบภัยดิ
ว่าวันนี้พอดีเลย
แม่น